วันนี้เราจะมาทำหมูกระทะยักษ์มูลค่า 30,000 บาท มีทั้งหมูมีทั้งผักมีทั้งเนื้อ และดูเตาดิครับ บอกเลยว่ากินได้ทั้งหมู่บ้านครับน้องๆ ก็ระดับอนันต์เป็ดวัยรุ่นดูไบอะครับ จะมากินแบบธรรมดาธรรมดาสมลิงกิงกองได้ที่ไหน เดี๋ยวพี่เนี่ยจะโชว์ให้ดูว่านักหมูกระทะโนหนึ่งเนี่ยเป็นยังไง ไปดูกันเลย เริ่มจากไหนดีวะ คือแบบนั่งมองเตามา5 นาทีอ่ะไม่รู้ว่าจะเริ่มจากไหนดี เตามันใหญ่มากครับทุกคนน่าต้องจุดถ่านกันว่าขนาดหมูกระทะธรรมดา จุดถ่านทีครึ่งชั่วโมง และอันนี้
ถ่าย2 วันว่าคลิปเนี่ย
ตัวแค่ถ่านกัน2 วันแล้ว อ่ะก็เดี๋ยวเรามาจุดถ่านกันก่อนดีกว่าทำงานดิมาทำงานดิแป๊บนึง ยกเตาดิเธอ
ยกเตาเหรอ
ยกช่วยยกเตาดิ เอาโอเคไปเรียนอะไรต่อไป เรียบร้อย ไป ยังเป็นจอแจ๊ะคนยังทำงาน อันนี้คือเตาหมูกระทะครับทุกคนมูลค่า 30,000 บาท คือมันใหญ่มากใหญ่แบบตอนแรกคุณนึกว่าโต๊ะจีนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ถ่านกันดีกว่าใช้ถ่านค่อนข้างเยอะครับ แล้วไม่รู้ว่าถ่านจะพอหรือเปล่า
ใช้กระสอบหนึ่งเลยเหรอ
กระสอบนึงเลย <laughs> ไม่พอธรรมดาไม่พอ อ๋อเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
อ๋อ
มึงตกใจอะไรเว็บเดี๋ยวเรามาเริ่มจุดไฟกันนะครับทุกคนเอาจริงว่าพวกคลิปพวกเนี้ยไม่ค่อยอยากทำหรอกคลิปแบบปิ้งย่างอะไรเงี้ยเครียดจุดไฟแล้วคือรู้ว่าทำไมซื้อมาเว็บ
ทำไม
เต้ยทักมาพี่เป็ดทำคลิปหมูกระทะเปล่าเราก็แบบเฮ้ยน่าสนใจนะคือเป็นคนชอบกินหมูกระทะอยู่แล้วไงเออเต้ยสั่งมาเลยเตามาส่งปุ๊บ
อ่า
30,000 บาทอ่ะเต้ย เตาอย่างพอมาเห็นปุ๊บโอเครู้แล้วทำไม 30,000 บาท
ผมเข้ามาตอนแรกผมนึกว่าพี่สั่งโอ่งมาเล่นสงกรานต์
ว่าเดี๋ยวคัดกันครับทุกคนแล้วก็ขอจุดเตาก่อนแล้วกันน่าจะนานครับทุกคนไอสัตว์อ่ะเดี๋ยวขอจุดเตาแป๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเติมน้ำเข้าไปครับอาจจะต้องแบบรีบนิดนึงครับทุกคนเพราะว่าไฟแรงมากอ่ะโอเคครับทุกคนระหว่างที่น้องเต้ยเนี่ยเติมน้ำนะครับเรามาดูนี่กันและนี่ก็คือพวกแบบหมูหมึกกุ้งหุ่นอุ่นตุ่มต้นนึ่งครับทุกคนดูแบบเยอะมากบอกเลยว่ามูลค่าทั้งหมดนี้ครับราคาประมาณถ้าจะไม่ผิดเนี่ย 4,000 กว่าบาทครับทุกคนอย่างแรกครับทุกคนการทำหมูกระทะนะครับเราต้องทำน้ำซุปก่อนใช้เป็นนี่ครับคนอใส่ไปเลยครับ
กี่ก้อนเนี่ยพี่
เตามันใหญ่ ผมร่วงไปเนี่ย อ่ะขั้นตอนต่อไปครับทุกคนเรามานี่กันเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ยไม้กองปะเนี่ยนี่คือตะเกียบเหรอดูว่าไม้กองมาครับทุกคนขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาทำการหมักหมูกันเดี๋ยวจะบอกสูตรนะครับการหมักหมูนะครับหมักยังไงให้แบบมันนุ่มลื่นคอเข้าปากไม่ต้องเคี้ยวกลืนและติดคอเดี๋ยวบอกว่าทำยังไงอย่างแรกนะครับเราใช้นี่ครับซอสน้ำมันหอยนะครับ อันนี้เป็นสูตรจากต้นตระกูลหมูเลยนะสูตรตระกูลเอกชเวงแล้วก็ซีอิ๊วขาวทั่วไปครับใส่ไปครับ ว่าไม่ต้องมีซอสแล้วเค็มแล้วแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับไข่ครับทุกคน โอ้โหนึกว่าเท่แบบโดนโยนไปแล้วแตกใส่ไข่ไปครับ ใส่ไป5 ฟองครับแล้วทำการขยำอันนี้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะขยำไปเลยครับ เห็นไหมครับ
ปิ้งไหมพรุ่งนี้เหลือ
เฮ้ยหอมนะทำเป็นเล่นไปนะ
ส่งได้เคยไปนวดปะเนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ยส่งคุณ
พี่ยังไม่กินเนี่ยเหงื่อพี่แตกเต็มไปเลย
กูจุดเตาอะแสบตาหมดแล้วโบทอกอะไรหมดแล้ว มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าขั้นตอนต่อไปนะครับหมูกระทะมันต้องมีผักด้วยนะครับใครไปกินหมูกระทะฟังพี่นะอย่าแดกแต่เนื้อแดกผักบ้างไม่งั้นจะเหมือนไอ้นิ่มไปทีไรแดกแต่เนื้อสั่งแต่เนื้อขี้ไม่ออกท้องผูกแล้วก็มาบ่นนี่ครับผักบุ้งครับทุกคนผักบุ้งใส่ไปเลยครับ ต่อไปนะครับทุกคนเราจะใส่นี่เรามีนี่ครับทุกคนอันนี้คือผักกาดดูดีๆไม่ใช่กระหล่ำนะผักกาดขาวนะครับถ้าสีแดงเนี่ยจะเป็นผักกาดแดง
แล้วสีน้ำเงิน
เป็นผักกาดน้ำเงินแต่ถ้าแบบอยู่แบบตามแบบเป็นแบบผีไทยๆอะไรเงี้ยอันนั้นมันกระหังไม่ได้ผักกาดจำไว้แต่ถ้าเกิดอยู่ตรงสนามหลวงอันนั้นไม่ได้กระหังอันนั้น ไทยกรอ ทำหมูกระทะก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยร้อนอยู่นะเอาดีนะต่อไปครับทุกคนในหมูกระทะเนี่ยมันจะมีมันหมูใช่ไหมลืมซื้อไอ้สัตว์มันจะซื้อของแดกลืมซื้อมันหมูแต่ว่าโชคดีครับมีนี่เป็นแบบหมูสามชั้นเดี๋ยวจะเอาหมูสามชั้นมาทำเป็นมันหมูแล้วกันโอ้ยร้อนมากมึงดูดิ
ไม่เชื่อพี่เอานิ้ววาง
ไม่น่าได้นะวายเชี่ยมึงดูเนื้อหมูดิมันผ่านไหมแล้ว ไหม้เร็วมากครับทุกคนไปลองมาเทสดูครับทุกคน โอ้ยกินดีครับทุกคนให้ดูเฮ้ยดูเฮ้ยมึงทำไปเล่นไปนะทำขายได้นะ จืดป่ะ มาครับน่าจะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราทำการเอาเนยละเลงเนยก่อนอันนี้เตือนนะครับถ้าเกิดคนธรรมดาเนี่ยจะกินส่วนใหญ่เอาวะเนยไปวาง การใช้เนยให้ถูกต้องนะครับอย่างนี้
เฮ้ย ใช่เลยพี่เป็ดบังขายโรตี
ต่อไปครับเนื้อครับ เฮ้ยโอเคนะไม่ติดกระทะนะดูดิเฮ้ยโอเคเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปบีมครับช่วยจับด้วยบีมเดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้คือแบบไม่ติดกระทะนะเนยใช้ได้ผลนะครับเฮ้ยแต่อันนี้เอาจริงนะทุกคนผมว่าเตาอ่ะแพงจริงนะทุกคนเตาอ่ะ30,000 บาทแต่ว่าแบบถ้าเกิดมีร้านไหนทำอ่ะคนน่าจะเยอะเว้ยเพราะแบบมันดูแปลกปะ
ขายไหม
เตานึงก็30,000แล้วนะคือเตา300,000เลยนะมีร้านไหนทำปะ
มีนี่ไงลูกชิ้นยืนกิน
หมูกระทะยืนกินครับทุกคนเราจะเปิดร้าน คืออะไร เมื่อกี้กูเท่ป่ะวะ
ดูไม่ได้พี่หมายถึงอะดูไม่ได้เลย
ไม่ต้องเอาลงก็ได้นะ มันไม่เท่น้องไม่นับถือบางคนอาจจะคิดว่าบนเตานี่มันแบบเฮ้ยพี่เป็ดทำไมใส่หมูน้อยจังเนี่ยโอ้กระทะตั้งใหญ่อันเนี้ยครึ่งหนึ่งของ 3,000 แล้วนะคือเตามันใหญ่มากมันเลยดูน้อย และนี่คือกลัวหายเหรออ๋อแบบเผื่อเหงาเผื่อเหงา
รอ
เฮ้ยส่งพี่ได้ปะบ้านตรงข้ามเขามาดูร้องแต่เราเพิ่งตั้งเตาคือเหมือนจะแบบรออะแบบเฮ้ยน้องหมูกระทะเหรอวะหมูกระทะเหรอวะน้องพี่ขอสักหน่อยได้เหรอวะมาครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าช่วงเนี้ยครับทุกคนช่วงเนี้ยน่าจะสุกแล้วเพราะว่าไฟตรงกลางเยอะทีนี้กูเล็งไว้เลยดูดิชิ้นเนี้ยหมูกระทะก็ต้องกินแบบนี้ดิวะนี่ครับ หิวกันดีสัตว์
ดีไหม
ตรงจริงปะ
ไม่ได้หรอแม่
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมอ่ะ
อุ้ย
อี
เฮ้ยเฮ้ยโทษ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  กินไงเธอกินดมกินก่อน
ได้กลิ่นได้
บอกหน่อยครับรีวิวหน่อยครับเป็นยังไงครับรสชาติ
อร่อยมากค่ะ
เริ่มนิ่มแล้วนะทำเป็นเล่นไป ร้อนจัด
ดีงามมาก
น้ำซุปพี่น้ำซุป
อุ้ยดีนะหวานนะ
มันไม่หรอ
โอ้โหชิ้นนี้ที่เด็ดครับทุกคนหมูสามชั้น คนด่าแน่เลยว่ะไม่ได้ตั้งใจกินยั่วเลยนะครับทุกคน
อะไร
เหมือนพร้อมอ่ะ ตักข้าวตักข้าว
ดีงามมาก
คิดชื่อร้านเลยดีกว่าทำขายเลยหมูกระทะยักษ์ต้องมีสโลแกนด้วยใช่ป่ะ
อร่อยไม่ซ้ำไม่จำสูตร
หมูกระทะยักษ์อร่อยไม่ซ้ำไม่จำสูตร
หมูกระทะยักษ์กินวันนี้อิ่มถึงชาติหน้า
เฮ้ย
หมูกระทะยักษ์อร่อยวันนี้ต่อยคนนึง
ไอ้นี่ก็ได้หมูกระทะยักษ์คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอแม่ได้ไปหนึ่งดอกแล้วหาแล้วทางบ้านมึงเชื่อกูดิหาท้องแข็งตอนเนี้ยนะ
โอ้ my god
นี่ครับทุกคนหมูกระทะยักษ์ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นเด็กอ้วนครับทุกคน ดูครับทุกคนนี่คือหมูกระทะที่เราใส่ชีสไว้แล้วโคตรน่ากินเดี๋ยวรอชีสละลายก่อนบอกเลยถ้าชีสละลายเมื่อไหร่น่ากินกว่านี้แน่นอนเดี๋ยวตัดภาพรอชีสละลาย
โอ้ยแล้วก็คือ
เฮ้ยน่ากินดูน่ากินนะทำเป็นเล่นเนี่ยชิ้นนี้อร่อยเอาเลยเฮ้ยตาหาดแข็งแรงปะ
แข็งแรงแข็งแรง
โอ้ยแข็งจริงจัดอุ้ย
ไวพ้นไม่ได้พุทธ
เฮ้ยควรจะใส่ไอ้เบฟมึงจะมาชงอะไรตอนนี้เนี่ย
สีเหลือง
เยลโล่ อุ้ยน่ากินนะผู้ถ่ายมีชีสทุกคนดูมีอะไรมาเต้ย
มีอะไรมากเลยแม่
แล้วก็มีคนถามมาเยอะเต้ยกับน้องแอร์เนี่ยเป็นญาติกันหรือเปล่าหน้าเหมือนกันจริง
ใช่ไงก็คือน้องแอร์เป็นน้องของเต้ยแล้วเนี่ยพี่เป็ดก็อุ๊ยชอบน้องแอร์
เต้ยเดี๋ยวคนเชื่อนะ คนเชื่อนะเต้ย
อ๋อเหรอ
เอาใส่มาเลยมาอุ้ยดูพอมีเคลือบไข่น่ากินจริงนะเนี่ยโอ้โห
อ่ะพอจบ
อันนี้น่ากินครับทุกคนอันนี้เฟี้ยวมากินเด็กๆมาอันนี้ดีอันนี้ดีทุกคนนี่อันนี้ทรงดีอันเนี้ยทรงเฟี้ยว
ดีไหม
เป็นไงลูกอร่อย
อย่าคาดหวังเยอะ
บับยังไงบีม
อร่อยบอกอร่อย
อร่อยกว่าไอ้เมื่อกี้
จะสิ้นเดือนแล้วนะจะสิ้นเดือนแล้วนะอร่อยบอกอร่อย
อันนี้อร่อยจริงๆเพราะมันมีชีสมีไข่
ไม่ได้อันนี้อร่อยจริงๆแต่ก็ยังเค็มอยู่นะ
จะบอกกันนะครับกินแล้วหิวน้ำเค็ม
ดูรสอยู่
รู้สึกยังไงพูดพี่หนิมพูดเลย
กรอบนะ
ไม่บอกไม่มันไม่
อ๋อ
เมื่อกี้อันไม่
ไม่เคยเหมือนเดิมวะ
เบ๊ป่ะ
ผมอิ่มแล้ว
คนทำเป็นนายเวฟคนตายคือคนแดก
ดูเบ๊กินดูมันไง บับเป็นไง
เฮ้ยเค็มยิบหายเลย
อ่ะโอเคครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปหมูกะทะยักษ์ 30,000 บาทก็เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวก็คงนั่งกินเนี่ยครับเพราะว่าเสียดาย
เสียดาย
3,000แล้วก็นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีใครดูคลิปนี้แล้วแบบอุ้ยหมูกะทะยักษ์อยากทำมั่งจังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่ร้านขาย 30,000
ที่เรา
ถ้าเกิดให้ส่งให้ 22,000 ถ้าเกิดให้แบบมารับเอง 20,000 นะครับรับเน็ตนะครับไม่มีแบบเอ้ยส่วนลงส่วนลด 15% จ่ายแวตจ่ายสดเดี๋ยวขัดให้
ใครขัด
ตาได้ไง
เคยขัดเหรอ
ไม่ได้ขับล่ามาไม่มา
ไม่มาไงปล่อย
ชุบกันมาใครแพ้ขัดไอ้เบฟมึงด้วยมึงด้วย แอร์ด้วยแอร์ใครแพ้ขัดหม้อคนสุดท้ายคือต้องขัดชนะไม่ต้องขัดนะเป่ายิงชุบ ไม่เดียวทุกคนเตรียมกันไม่เตรียมไม่เตรียมเป็นพี่น้องกันไม่ใช่หรอ ตอนนี้มีสองทางเลือกจะเป่าเพื่อหาคนขัดคนเดียวหรือจะช่วยกันขัด
หาคนเดียวไปเลย
เป่าเดียวจบเดี๋ยวพี่นับให้เป่ายิงชุบ โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอนะครับตอนนี้เราก็ได้คนขัดแล้วเดินมา ไม่เตรียมเลยนะเธอไม่เตรียม
อันนี้คือจริงๆเราช่วยกันใช่ไหม
อันนี้ไม่เตรียม เขาสาบานเลยไม่ช่วยคนเดียวครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอนะครับก็สุดท้ายนี้เมื่อมาเจอกันไหนเชิญน้องเพชรลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ยชีวิต ออกมาโอ้โหกินนิดเดียวเค็มก็เค็ม เฮ้ย
เคยได้ยินเปล่าอยู่บ้านทั้งอย่านิ่งดูดายอ่ะ
เฮ้ยคำนี้คุ้นๆว่ะ
ปันหัวปันควายให้ลูกท่านเล่นเฮ้ยออกอยู่ออกอยู่ออกแรงเลยดิ
โอ้ แขนเขาจะหักอยู่แล้ว กินอยู่แค่นิดเดียว 2-3 ชิ้นเค็มก็เค็มแถมได้ชิ้นไหมอีกโอ้โห
โชว์เสียบหน่อยลาลาลาเลย
โซลิล่าดิโซลิล่าดิโซลิ
อ่ะครับทุกคนก็จากไม่ได้ภาพน่ารักน่ารักนะครับก็สู้ๆเด้อ โอ้ยสบายใจเฉิมเลยคุยกันหนุ่มครับ จะเลิกแล้วบริษัทกู